สวัสดีค่ะทุกคนมื้อนี้พามาชมสวน เกษตรพอเพียงเด้อจ้ะเด้ออยู่ที่บ้านหนองบัวโสมหนองบัวโสม จังหวัดหนองบัวลำพูค่ะ อันนี้มะละกอ พันธุ์อะไรไม่รู้ แต่ว่าหน่วยยาวๆดกดกจ้ะดกดก อ่า ข้างหลังเฮานี่ก็ จะเป็นเพิ่นเพิ่นจะปลูกคนละแถวนะจ๊ะเพิ่นจะปลูกคนละแถว เนาะสับสลับกันค่ะ เป็นเศรษฐกิจพอเพียงของ อ่าชุมชนเนาะค่ะเนาะของชุมชนค่ะ นี่ เป็นเกษตรพอเพียง แถวนี้ก็จะเป็น อ่าแถวนี้จะเป็นมะม่วงสินะ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นข่าเนาะจ้ะเนาะ เป็นข่า เป็นข่าใหญ่ค่ะนี่ ข่าใหญ่สวยสวย นี่มึงดูพี่น้องเอ้ย ข่าใหญ่ แล้วก็มีอัน หน่อข่ากำลังเกิดไหมงามงามพี่น้อง ตัวอ่อนซ้อนพุ่นน่ะเพิ่นเฮ็ดดีดีเด้ออกเป็นแปลนแล้วก็ อ่าเอาฟางเนาะ เอาฟางมากบค่ะทุกคน ฟางมากบแล้วก็หดน้ำมันเนาะถ้าหน้าฝนก็บ่ต้องได้หดยาก อันนี้คือปลาใหญ่ได้เด้ค่ะ ให้ดูเลย ปลาใหญ่ๆเด้ค่ะ เพิ่นสิปลูกสลับกันค่ะมี ปลาข่า มะม่วง มะละกอเนาะค่ะ เพิ่นจะเฮ็ดแซมๆกันซับซับวางกันนะคะ ทุกคนซับวางกัน เนาะ ไอ้ทางนี้จะเป็นปลาข่าน้อย นี่ ทางนี้จะเป็นปลาข่าน้อยค่ะปลาข่าน้อยหมดเลยงามงามเป็น เป็นข่าแดง อันนี้เพิ่นจะมีรายได้ทุกวันเลยเด้ค่ะ การทำเกษตรบ้านเฮา มีรายได้ทุกวัน สร้างมูลค่าในพื้นที่เนาะค่ะ พื้นที่บ่หลายเด้อค่ะ อืมแต่ละที่แต่ว่าเพิ่นปลูกของสลับกันมี มีมะพร้าวเนาะฝั่งนั้นจะเป็นกล้วยนะคะ กล้วยกล้วยกล้วยหลากหลายสายพันธุ์ค่ะ ฝั่งข้างนั้น อันนี้เฮามาตอนเที่ยงเนาะ ตอนเที่ยงค่ะทุกคนจ้าตอนเที่ยง มาถึงพี่ตอนเที่ยง ก็เลยแวะให้เบิ่งเนาะ นี่เกษตรพอเพียงอยู่ได้ค่ะ อยู่ได้แท้ๆ มีรายได้ทุกวันค่ะ เดี๋ยวพายางกลับไปทางพี่เนาะ ทางนี้ก็จะมีหมากฟักหมากแฟงพร้อม โอ้ย ค่ะ งามกะงาม นี่ค่ะ ส่องเสียอีก ซักนั่น อุ้ยมุมนี้ หมากฟักปากแฟงค่ะ เพิ่นปลูกแบบเป็นซุ้มค่ะอุ้ยมึงดู ย่อยยำยางอยู่ โอ้แต่อ่อนซ้อนหลาย ขอบคุณทุกการรับชมนะคะมื้อนี้พามาชมสวนเกษตรค่ะ เกษตร เศรษฐกิจพอเพียง